โอเค สวัสดีครับ นี่ผม มีแพะพ่อพันธุ์นะครับ อายุหนึ่งปีหกเดือนนะครับ มานำเสนอ ชื่อว่าตี๋ใหญ่นะครับ อยู่เฉยๆลูก ยืดคอ ยาไอ นี่นะครับ ลำตัวยาว แข้งขาใหญ่นะครับ แพะนิสัยดีนะครับ ไม่ดื้อไม่ชนนะครับ อยู่เฉยก่อนลูก อยู่เฉยก่อน อยู่เฉยก่อน นี่ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอานะครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอานะครับ สวยแน่นอน แพะสวยแน่นอน แข้งขาดู แอะ ออกไปได้เสย อ่าดูกันชัดๆนะครับ ชื่อตี๋ใหญ่นะครับ แพะโคตรคึกนะครับ ทับเก่งมาก ไม่มีชนครับ อยู่เฉยๆดิ มึงนี่ คันเขา แพะหนามากนะครับ แพะหนามากเลย ใหญ่มาก ขายเนื่องจากมีพ่อพันธุ์สองตัวนะครับ นี่โครงสร้างหนาๆเลย ดูกันเอานะครับ อยู่เฉยๆดิลูก ดูกันเอาเด้อ ใครชอบก็ แชทมาเลยนะครับ แชทหรือโทรมาเลยนะครับ บอกเลยแพะไม่มีตำหนินะครับ หน้าโหลนะครับเนี่ย หน้าโหล ขาใหญ่แน่นอนนะครับ แข้งขาใหญ่ แข้งขานี่คือไม่ต้องห่วงนะครับ ลำตัวยาวนะครับ สัดส่วนได้หมดนะครับ ดูแพะนะครับ ไข่สวยนะครับ
กินกล้วยดีดีเด่นค่ะ เอากล้วยไม่กิน
นี่นะครับ สวยมากนะครับ นิสัยดีนะครับ แม่ผมเลี้ยงเองนะครับ ไม่ชนแน่นอน ดูชัดๆ ดูชัดๆ โอเค สนใจสอบถามได้นะครับผม สวัสดีครับ
ห่วงเจ้ะญาติเขากินน้ำจ้ะ แซ่บหลาย
ใหญ่จริง สวยจริง ท้ายเต็มนะครับ สีคอลึกนะครับ ชัดเจน โอเค สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม